เย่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 บอกให้รู้ไว้ หัวใจรักจริง
ดีต่อใจพี่ๆแฟนคลับเป็นที่สุดสำหรับโมเมนต์สุด cute ของน้องมโนรา ลูกสาวของแม่เมรี และยังเป็นหลานสาวของปูพงษ์สิทธิ์คำภีร์ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ถือว่าเป็นโมเมนต์ที่หลายๆคนต่างอยากเห็นกับภาพของปูพงษ์สิทธิ์กับหลานสาวคนแรกน้องมโนรา หลังจากที่เวลาผ่านไปนะคะ น้องก็กลายเป็นกาวใจที่สำคัญของคุณแม่และคุณตา และพอพี่ๆได้เห็นความน่ารักน่าชังของเจ้าหนูแล้ว ก็ขอสมัครเข้ามาเป็นพี่เลี้ยงออนไลน์กันแบบรัวๆ บอกเลยว่าถ้าใครได้ติดตามก็จะได้เห็นโมเมนต์สุดอบอุ่นของทั้งคุณตากับหลานสาวออกมาให้เราได้เห็นกันอยู่ตลอดเลย ตอนนี้นะคะ FC ทั้งรักทั้งหลงกันไม่หวาดไม่ไหวแล้ว เอ็นดูในความน่ารักจำม่ำของเต้าโนรา ด้านปูพงษ์สิทธิ์บอกเลยว่าขอทำหน้าที่เป็นทั้งสถานะคุณตาแล้วก็คุณพ่อให้กับน้องมโนราเอง เห็นแล้วพูดได้คำเดียวเลยว่าคุณตาเนี่ยตัวติดหลานสาวไม่ไหวหลงจนหาทางออกไม่เจออีกด้วย ก็จะมีภาพมีคลิปนะคะ จากคุณแม่เมรีเนี่ยเผยออกมาให้เราได้เห็นอยู่ตลอดค่ะ บอกเลยว่าถ้าใครได้เห็นก็ต้องมีรอยยิ้ม และเข้ามากดไลค์กันอย่างแน่นอน คุณแม่เมรีถึงกับโดนแฟนคลับแซวเลยว่า แม่ตกกระป๋องไปแล้วนะเนี่ย เพราะโดนลูกสาวแย่งตำแหน่งหลานรักอันดับหนึ่งไปครองซะแล้ว คุณตาคุณยายนะคะหลงหลานสาวกันแบบไม่มีพักค่ะ เพราะว่าน้องมโนราเนี่ยเลี้ยงง่าย แล้วก็เป็นเด็กที่ไม่ค่อยจะงอแงให้ได้เห็นนะคะ พี่ๆ FC เนี่ยไม่เคยได้เห็นโมเมนต์งอแงของหนูมโนราสักเท่าไหร่ จนพากันแซวเลยว่า มีตอนไหนที่หนูงอแงบ้างลูก อารมณ์ดีสดใสตลอดเลย งานนี้ตามมาดูโมเมนต์ของตามโนรากันต่อ เมื่อมีแฟนคลับขอให้คุณแม่ลองเอาผ้าโพกหัวเนี่ยมาผูกดูหน่อยได้ไหมคะ เพราะน้องเนี่ยน่าจะเหมือนป๊าป๊าปูมากๆเลย งานนี้คุณแม่เมรีจัดให้ตามคำขอ ลองเอาผ้ามาโพกผมน้องมโนรา แล้วก็เป็นอย่างที่พี่ๆบอกนั่นแหละค่ะว่าเหมือนคุณตาอะไรเบอร์นี้คะเนี่ย
เย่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 บอกให้รู้ไว้ หัวใจรักจริง ไม่เคยทอดทิ้ง ให้ใครเสียใจ ใช่ไหมตัวผู้พันนี้ น้องเรียกไร้ใจ จะให้ทำไง
ด้านพี่ๆแฟนคลับแห่กดไลค์แถมคอมเมนต์กันรัวๆ อย่างเช่นที่บอกว่าป๊าป๊าปูพงษ์สิทธิ์ชัดๆเลยลูก ดูไกลๆก็ยังรู้ว่าลูกป๊าป๊าปูสำเนาถูกต้อง น้องน่ารักมากดูตัวนุ่มนิ่มแฝดป๊าปูเลยคุณโน หลานตาของแท้เลยลูกป๊าป๊าย่อส่วนใช่ไหมคุณโน งอแงหน่อยค่ะลูกสาวหนูสดใสมากไปแล้วนะเต้า และก็อีกหลายๆคอมเมนต์เลยนะคะที่เข้ามาชื่นชมในความน่ารักสดใสของน้องมโนรา